เป็นไงไม่ได้ทำให้อับอายดีมากลูก
โอ้รถสวยๆอย่างนั้นเลย สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเราห้าวไม่ดูทรงเป็นไงลังกาละ อ่ะวันนี้นะครับผมเราห้าวไม่ดูทรงนะครับ ไม่ได้ไปออกทริปที่ไหน แต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Blue Moon Blue Moon 25G วันนี้เรามาเที่ยวงาน Muscle Car Thailand นะครับผมเป็นเกี่ยวกับรถสไตล์อเมริกัน ที่มาวันนี้จะมาเจาะลึกรถของพี่อาร์ม คือเจ้าออซี่อ่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะ เคยดูบ้างแล้วล่ะ ที่ผมเคยปล่อยไปที่ไปเที่ยวงานวินเทจตอนนั้น แต่ว่าตอนนั้นอะ รถมันสภาพแบบว่า โคตรโคตรกังเลย แต่วันนี้เขาทำสีใหม่ละซึ่งพี่อาร์มมาอยู่ในงานละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพี่อาร์มทำอะไรมาบ้างกับรถคันนี้ ก็ไม่มีอะไรไม่อยากพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวไปเดินดูในงานแล้วกันนะบาย
Black swan rising, open my mind. Black lights and my rights are running inside. My world turning darker each day. Once you're stuck here, you'll have to stay. Black swan rising, feeling pulling us under. Black swan rising, feeling pulling us under.
Quick, get out. Here comes the storm. Thunder rising, it'll get old. When it rains here, it's hard to survive. Well, I hope you make it out of here alive.
รถสวยๆอย่างนั้นเลยนะ นู่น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 รถพี่อาร์มจอดอยู่นู่นเจอแล้วนี่ต้องฟอร์มเดินมาจากรถด้วยนี่ฟอร์มดูรถฟอร์มดูรถเฮ้ยตก
สวัสดีค่ะ รถคันนี้มาเหรอคะ
กูสาห์ทำตัวเป็นเอ็กต้าอะไรเงี้ย
เอา
กูสาห์ทำตัวเดินเป็นเอ็กต้าไงให้มึงแบบไม่ต้องสนใจกูเป็นคนเดินในงานอะไรเงี้ย
แล้วทำตัวแบบ
แล้วมึงทักกูเฉยเลยอ่ะ
แล้วดูทำแม่งทำตัวบีบเดินมาด้วยมันแกเห็นแล้ว
ตลกไอ้เหี้ยกูโดนนี่สัตว์รถคันต้องหลายล้าน
อ๋อ
ลงไม่ถามเหรอ
เฮ้ยเอาเอ้ยนี่ถามเหรอ
ลืมนะ
อ่ะ
พี่อาร์มวันนี้
ใครเนี่ยวันนี้
นี่พี่อาร์มถ้าคนที่เคยดูคลิปเราตอนงานวินเทจอะ
ใช่ปีที่แล้ว
วินเทจในวัดได้ปีแล้วก็
ที่ฝนตกอะนะ
คันนี้ป่ะคันนี้ป่ะ
คันนี้เลย
ที่น้ำท่วมอะนะ
ที่ฝนตกน้ำท่วมล้าง
ที่ฝนตกน้ำท่วม
เป็นบ่อล้างปลาได้เลยมีคลิปอยู่ไหม
แต่
บ่อเลี้ยง
มี
บ่อเลี้ยงปลา
นี่
บ่อล้าง
บ่อล้างบ่อเลี้ยง
คลิปอ่ะมีอยู่เดี๋ยวเราจะ insert ให้ทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้แล้วก็ทางนี้
ทางไหน
เดี๋ยวจะ insert ให้
โอเค
เอาแบบแล้วก็เอาแบบเต็มหน้าจอไป
เยอะไปเลย ดูแต่ insert อะไร
<laughs> วันนี้พี่อาร์มมาคันนี้มาคือคันเดิมแหละ
คันเดิมที่
แต่ว่าแค่เปลี่ยนแต่แค่
น้ำท่วม ทำสีใหม่
นึกแค่ทำสีแดงอ่ะถามก่อนเลยอันดับแรก
เกิดวันอาทิตย์
สีแดงแรงฤทธิ์
อ๋อ
แรงฤทธิ์คือชอบสีแดงอยู่แล้ว ก็เลยตั้งใจทำสีแดงเลย
เหตุผลหลักๆเลยที่เปลี่ยนสีคือถ้าทุกคนจำได้น้ำมันเข้า
น้ำเข้าท่วม ทั้งคันครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วตอนนั้นไปฝนแม่งตก
ตกอีก
แล้วต้องช่วยกันวิทน้ำอ่ะ
มิดน้ำกันเรามีหลักฐานอยู่ที่แบบโอ้โหเห็นแล้วเป็นเรื่องปกติช่วงนั้นถ้าเป็นหน้าฝนนี่น้ำเข้าแบบ
โคตรทุเรศเลย เฮ้ยพี่เจมส์เอาค้อนมาหน่อยดิลองค้อนหน่อยดิสิ
ไม่ยาวเลย คุณโดนชนมารอบนึงเนี่ย
โอ้ยได้ข่าวว่าพอทำตอนทำออกมาใหม่โดนชนด้วย
โดนชน
โดนเจิม
โด
โดนเจิมบิ๊กไบค์เจิม
นเจิม ตอนนั้นออกมาจากอู่ทำสีกี่วันนะพี่
ประมาณ 15 วันหรือ10 กว่าวัน
15 วันแม่งโคตรเจิมรถเลย
ไม่ถึง 15 วันด้วย โดนเจิมโดนด้านท้าย
คือที่เห็นชัดๆเลย1สี2
ใช่
ล้อ
ล้อเปลี่ยนแล้วนี่
นี่ทำล้อใหม่ไม่ใช่ล้อกระทะแล้วนะ
ไม่ใช่กระทะ
อย่ามาล้อกันนะ
ไม่ใช่กะโหลกกะลากระโปกแล้วเนี่ยดู
อย่ามาล้อกันอีกนะว่ารถล้อกระทะและอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นชัดๆเลยหลังคาตอนนั้นเป็นผ้าใบ
เอาไว้ เดี๋ยวค่
อันนี้ก็เป็นผ้าใบแต่ทาสีใหม่
อย แต่สิมันไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องสั่งเข้ามาใหม่เพราะว่ามันจะเป็นต้องสั่งข้างนอกมา
อ่ะ
ก็มายืนตรงนี้มายืนตรงนู้นยืน
สั่ง
โอเค
ข้างรถตัวเองเนี่ยรู้เปล่าผมมานะเว้ยสิ่งที่ผมต้องทำอันดับแรกเลยป่ะกูต้องเก็บโซ่อะ
นั่นไงระวังโดน
เมื่อกี้แม่งเดินเฉียวรถก็ทีหนึ่งใจ
อ๋ออันนี้ไง
เป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องเลยนะ
กูหายแวบเลย ใจ พี่อาร์มทำสีมาทั้งคันเนี่ยกี่บาทบอกได้ไหม
ค่าช่างค่าปลาผุค่าทำสี 45,000 45,000นะแล้วแต่ช่างเขาจะตีประเมินราคาว่าความหนักความเบาของอาการเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วก็จีปาถะเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่น เพชรไป นี่นั่นก็อีกประมาณ 15,000
จากรถเขามันครับ
ก็ล้ออีกประมาณ 19,000
19,000นี่คือ4ล้อเลย
สี่ล้อเลย 19,000แต่ยังไม่รวมยางนะ ยางอีกประมาณ10,000 10,000พอดี
มีคนถามมาในเพจตอนนั้นว่าพี่รถออสซี่เนี่ยที่พี่ไปกับพี่อาร์มตอนนั้นน่ะคือ เขาซื้อมาที่ไหนยังไงราคาเท่าไหร่คือ ถามรวมเลยพี่อาร์มได้คันนี้มา เท่าไหร่
จริงๆมันเป็นของลุงขายอยู่ 250,000 ได้มาเท่าไหร่ตอนนั้นได้ 90,000 90,000
ก็เอารถไปเอาบ้านไปเข้าธนาคารนู่นเนี่ยตอนนี้โดนยึดหมดแล้ว
ใช่ ยึดหมดแล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ไม่มี
เหลือแต่รถนอนในรถ
แต่รถแล้วนอนในรถนี่แหละปี
บ้านอยู่แล้ว นอนในรถเอา
1975 เป็น Chevrolet เดวิล
นี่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 
เดวิล 1975 ก็คือถ้ามันเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นโฮเดน
นี่
โฮเดนสเตทแมน
ทำการบ้านมาดีไง
ทำงานมาดีโถระดับนี้แล้ว
search ใน Google เมื่อกี้กูเห็นอยู่นั่งในรถอ่ะ
นั่งเติร์ดเหงื่อตกเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่ ขอเข้าดูในรถได้ปะ
ได้เลย
ไป
ตามไป
เข้ารถได้ปะเนี่ย
ได้เลยได้เลย
เปิดเบาๆนะ
ระวังรถ ระวัง
เปิดเบาๆนะ
ระวังรถข้างๆเด้อ
ข้างแพงกว่าเราอีก
ต้องค่อยๆครับก่อน กระจกไฟฟ้านะคันนี้
ตาเลยตาเลย
นี่
ตาเลย
กระจกไฟฟ้าด้วยกระจกไฟฟ้าด้วย
เอาลงดิ
อ๋อนี่อันนี้คือมันเป็นกระจกไฟฟ้า
อ่า
กระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้านี่เป็นกระจกไฟฟ้าเป็นตัวท็อปเป็นรถตัวท็อปเลยใช่
อ่ะพี่ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะใช่ไหม
เกียร์ออโต้ด้วยนี่ออโต้
นี่คือที่ต้องใส่เพิ่มนี่คือน่าจะเป็นที่เห็นนี่กระจกข้างฝั่งนี้ใช่ไหม
มาวันนี้มีข้างเดียวมีกระจกมีข้างเดียวเอกลักษณ์ของรุ่นนี้มันจะเป็นไม่มีมันจะไม่มีกระจกมันจะมีกระจกแค่ข้างเดียว
แล้วข้างนู้นอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นข้างเดียวเลย
แต่
ก็คือเป็นรุ่นที่มีกระจกแค่ข้างเดียว
ใช่
อ๋อโอเค
มาแต่อย่างนี้เดิมๆเลย
แอร์เย็นเฉียบครับ
แอร์เย็นแอร์เย็น
ใช่เหรอ
คันนี้แอร์โคตรเย็น
นี่ดูเปิดได้นี่
เปิดอะไรเปิดแอร์เปิดแอร์โชว์
เปิดแอร์นี่ แอร์โชว์เปิดแอร์โชว์
แล้วเขาจะรู้ไหมอ่ะเอ้าแต่ไม่มี
ไปบีบ อย่าไปบีบแต่ในงานเลยเดี๋ยวเขาเอากระทืบเอา
บีบแต่อันนี้เหรอนี่
เฮ้ย
นี่บีบแต่
ได้เหรอ
ได้บีบแต่ดิดูบีบแต่
พอแล้ว
ขายโรตีเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
แต่แปน
เนี่ยแล้วคนเนี่ยแล้วตอนเนี้ยคนลุมมองพวกกูกันหมดเลยตอนเนี้ยกูจะโดนกระทืบหรือเปล่าก็
ช้าง
บีบแต่เขาเนี่ย
ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวมีพี่เราอีกคนหนึ่งมาพี่ฟิน
พี่ฟินเดี๋ยว
คันนี้นี่เดี๋ยวเราจะพาไปเจาะรถเขาเหมือนกันว่ารถเขาแม่งเฟี้ยวยังไง
เด็ดเลย
ก็สัมภาษณ์พี่อาร์มแค่นี้แล้วกันสำหรับคนที่เคยถามมาที่อยากรู้ก็ตอบแล้วนะ ราคารถอะไรก็ไปดูกันเอา
เหมือนมึงเขินนะอาเหมือนมึงเขิน
ก็กูก็ยังไม่มีเหมือนกัน โอเค
ซื้อดิฮาร์เลย์ก่อนไม่ใช่เหรอฮาร์เลย์ก่อน
เราต้องจัดฮาร์เลย์ตอนนี้ขับเวสป้าไปก่อน
เออ
<laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมรอบงานกันต่อเรื่อยโอเคนะ
โอเค รอบนี้คือคนหันทั้งงานแล้วนะ
Oh, villages rise. The time has come now, fight for your lives. We're heading out to the woods tonight. Capture the witch, burn her alive. A sneer and snake appears as a dark midnight. A beastly shadow in the pale moonlight. Kids, close your eyes and hide now, 'cause here she comes. You think you can catch me and roll me down? Light the fire, burn me down to the ground. You think my death will shadow Lucifer's crown? He's just waiting to take you black dogs hellbound. You think you roll my limbs to the crucifix? Set the fire as the flames will lick. Have your children close up their eyes, 'cause it's a manhunt and this witch is coming alive. Kiss your loved ones, oh, wish them goodbye. We're heading out to the woods tonight. You think my death will stop you so rise? The devil is coming to you, peasant surprise. You fools better run, hide for your lives. He's real
ตอนนี้เจอพี่ฟินละมาก็มาช้าที่จอดก็จะไม่มีแล้วก็มาลีลาเนี่ยนี่รถพี่ฟินโคตรสวยเลยนี่พี่ฟินอยู่กับเรานะ
ครับ ฟินครับครับฟินครับเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ นี่พี่ฟินพาดูรถหน่อยได้ปะ รายการกูยกระดับขึ้นมาแล้วนะจากขี่เวสป้าอยู่ดีต้องแบบมาถ่ายรถอเมริกันก็โคตรยกระดับ
บ้านก็อยู่ใกล้ไม่ใช่ทางอันนี้เป็น Chevrolet Impala ปี59ครับเป็นตัวคูเป้ ก็เดี๋ยวลองให้กล้องแพนดูก็ได้ครับ
นี่ก็ จริงๆแล้วอ่ะพี่ฟินอ่ะที่บ้านมีกี่คันนะพี่
5ครับ
5 คันคือผมอ่ะกับพี่ฟินก็รู้จักกันมานานละเที่ยวด้วยกันบ่อย
รู้อยู่
ร้านอะไร
โอ้ยร้านอะไรบอกไม่ได้ดิ
ทูโฮม
ให้พูดไหม
คือเฮ้ยมีปากเสียงว่ะ
โอ้ย มีรอบหนึ่งไงส่วนร่วม
สวยมากอันนี้ปีอะไรนะพี่
ปี1959ครับ
959เอาตรงๆเลยพี่ถามแบบว่ารวมๆเลยนะคันเนี้ย รวมทำรวมเลยแล้วอย่างเงี้ยเท่าไหร่พี่
อยู่ประมาณ2 ล้านต้นๆรวมราคารถแล้วก็ที่ว่าทำเพิ่มไป
2 ล้านต้นๆ ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับดูได้เลย นี่
อ๋อน่ะ คือแบบว่าดีอ่ะ
ก็จะกว้างๆหน่อย
อันนี้คือเก็บหมดแล้วใช่ไหมพี่ด้านใน
ก็ภายในก็เก็บเรียบร้อยครับแอร์เย็นวิ่งได้เพราะอันนี้เป็นเครื่อง วางใหม่ก็จะวิ่งสบายหน่อย
แอร์เย็นวิ่งได้จับบอกเขาดีๆเด้อตากล้อง ยังไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาเด้อยังไม่มีเงินเด้อที่ชอบนะกระจก
กระจกนี้เป็นกระจกตัวชุดแต่ง
ข้าง
ของปี6ช่วงปี60 550 60
อืม
มันจะเป็นกระจกแบบเป็นสปอตไลท์ข้างหน้านี่จะเปิดไฟเป็นไฟสปอตไลท์ได้
อ๋ออันนี้นำเข้าป่ะคะ
อ๋อ
สั่งมาเพิ่มครับไม่ใช่มันจะไม่ใช่กระจกเดิมตรงรุ่นของมันแต่มันจะเป็นกระจกชุดแต่ง แต่ยังไม่ให้ต่อไฟนะ <laughs> ลืมต่อไฟตอนที่ให้ช่างไฟเดินรถ
คือเสียงเครื่องพี่ก็ลั่นเหมือนกันนะตอน
ลั่นแต่ว่าคันนี้มันเป็นเครื่อง 1UZ คือมันไม่ใช่เครื่องเดิมแต่เป็น V8 แต่เป็น UZ มันก็เลยจะแบบวิ่งง่ายขึ้นประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องเดิมคืออยากทำให้มันออกมาเป็น low rider แต่ก็ยังทำไม่เต็มระบบก็ต้องทำเพิ่ม
อ่า
ใช่ซึ่งถ้าอย่าง low rider ก็จะมีรุ่นพี่ผมคันนั้นก็ คันสีเขียวนะ Impala 63 SS ประทุนตอนนั้นก็คือเต็ม
มาแล้วคันนี้
นี่ตัวนี้ก็ตัวคันเดียวกับใน MV ของ Mindset ของ Mindset ตัวล่าสุดอ่ะ
ออฟไมเซ็ต
ป๊อก Mindset ล่าสุดที่ MV Tattoo อ่ะก็เป็นรุ่นนี้แต่คันนั้นเป็นของป๊อก Mindset ที่ว่าซื้อของ
ต่อมาริโอ
รุ่นพี่คนนี้ไปก็แบบที่บ้านที่อ่ะสีแดงอ่ะแต่คันนี้เป็นประทุนไงเปิดประทุนของที่คันแดงก็รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ก็คือสีขาวอันเก่า
เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวไปถ่ายคู่ออสซี่เลย
ถ้ามีโอกาส ผมจะไปถ่ายบ้านพี่ฟินให้ดูว่าบ้านพี่ฟินมีรถรุ่นอะไรบ้าง
ได้
ขายบ้านด้วย
คือผมอะไม่รู้หรอกไม่รู้จัก ไม่รู้ลึกยังไม่ได้ศึกษารถพวกนี้แต่ว่าถามว่าชอบไหมชอบเอ้ยเดี๋ยวดูรถก่อนพักก่อนดูรถก่อน ไปใกล้รถเขามาก เดี๋ยวเขายิงโป้งป้างออกมาแล้วมึงซวยเลย <laughs> ไปขวางทางเขาโอเค วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูพอประมาณแค่นี้แหละครับมีโอกาสจะเข้าไปถ่ายที่บ้านพี่ฟินดู
จัดไป
อีกทีแล้วก็จะเจาะลึกอีกหน่อยนึงให้พี่ฟินแบบว่า
ได้ได้
บอกเป็นความรู้นิดนึง
เดี๋ยวไว้แบบรุ่นน้องว่างๆเนี่ยชวนมาถ่ายเล่นด้วย
เอาแบบฮาร์เลย์มาด้วยนะ
ยังไก่
<laughs> นี่
ปกติรายการมีพิธีกรสองคนไม่เหรอ
อ๋อไอเจมส์เหรอ
เออ
ไอเจมไม่อยู่ดิช่วงนี้ทำงานพ่อไม่ให้ออกจากบ้าน
ไม่ว่างๆเผื่อนั่นเป็นพิธีกรคู่ไง
อ๋อได้โอ้ยินดีเลยยินดีเลยโอ้จับมือไว้ก่อนเลยจับมือไว้ก่อนเลยเป็นพิธีกรคู่แต่ว่าเราจะไม่รีวิวรถอะไรเลยนะเราจะรีวิวพวก
อ๋อทางของเราทางของเราโอเคได้
ทางเราอย่าง PR
ถนัดอยู่แล้ว
<laughs> นี่มอง
เดี๋ยวพาไปเจอตัวบอส
นี่ รู้หมดโอเคครับวันนี้ยังไงห้าวไม่ดูทรงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
โอเค
โอ้ย
<laughs>